สบายดีสบีดายพี่น้อง เข้าฮั้วเข้าสวนพี่น้องเอ้ย เข้าฮั้วเข้าสวน สิพามาชมกกหมากหุ่งผู้พี่น้อง กกหมากหุ่งผู้ข้อยอันนี้พี่น้อง นี่กกบ่ใหญ่บ่เตส่ำนี้พี่น้อง หมากหุ่งผู้ข้อยแปลกบ่พี่น้อง แปลกบ่ หมากหุ่งผู้ข้อยหมากเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง นี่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  นี่หมากเพิ่นนี่พี่น้อง หมากหุ่งผู้ข้อยหมากพี่น้องต้องต้อนอยู่นี่ว้าว นี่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 เครือมันพี่น้อง ควันเพิ่นน้อยๆหนึ่งนี่ พี่น้องหมากหุ่งผู้ข้อยหมาก ฮิเบิ่งฮิเบิ่ง แปลกบ่พี่น้องแปลกบ่ สามหมากพี่น้องสามหมาก ดอกเพิ่นเป็นพวงเป็นพวงมายุมายะอยู่พี่น้อง แล้วก็หมากสามหมากพี่น้อง นี่ดอกเพิ่นอันนี้ ตากแห้งเฮ็ดชากินเด้อพี่น้องเด้อ ดอกเพิ่นนี่หมากหุ่งผู้เป็นยาพี่น้อง แต่ว่าแปลกเป็นหมากนี่แหละพี่น้อง มาเบิ่งนำข้อยแหน่พี่น้องเอ้ย นี่หมากเพิ่นนี่ นี่ นี่ สามหมากพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าหมากหุ่งผู้พี่น้อง หมากของหมากหุ่งผู้พี่น้องเอ้ย กกก็บ่ใหญ่บ่เตพอดีงามพี่น้อง เบิ่งนำข้อยแหน่พี่น้องเอ้ย เคยเห็นบ่ บอกข้อยแหน่เด้อ ไผเคยเห็นก็ได้พี่น้อง ค้ำคูณเด้อค้ำคูณเด้อ โตผู้ได้ลูกพี่น้อง ดอกก็ดกดกพี่น้อง พู้นน่ะ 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 เห็นสามง่าพี่น้อง เป็นหมากเหลือหั้นบ่เป็นพี่น้อง แปลกพี่น้องเอ้ย โตเป็นหมากหั้นง่าน้อยน้อยพี่น้องเอ้ย ง่าน้อยน้อยหนึ่ง ผัดเป็นหมากพี่น้องนะ ของแปลกพี่น้อง ชมของแปลกนำข้อยเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีร่ำรวยเด้อ เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อ